สวัสดีสมาคมคนตุ้ยทุกท่านนะครับผมมาเอากับเวลาเนี้ยนะครับเนอะวันนี้ผมจะพาทุกคนมาแปลงจิ้นส้มผัดไข่นะครับบัจเจผัดไข่ใส่จิ้นส้มนะสุนเนาะวันนี้ผมจะใช้จิ้นส้มของคุณแม่นะครับวันนั้นปัตักผมมาไอ้ของน้องไปจีมกำลอยเหรอมันต่างกับจิ้นส้มเจ้าอื่นจะได้เจ้า <laughs> ไอ้ต้องลองไงเหรอ <laughs> เอามาลองก็ลองนะครับเนอะเอาโอ้โหเตมาปุ๊บหูเลยนะครับผมว่ามันต่างเนาะอย่างแรกนะสุนเนาะตองมานักนะครับเจ้าอื่นนี่เขาตองไปคะแนนว่าจิ้นส้มมอนิ้วก้อยนะครับเนอะ <laughs> อันนี้แต่ตองมันสองแผ่นนะครับเนอะ <laughs> ต่อไปนะครับเราก็จะมายูยีแหนมนะครับผมอ่ะขออนุญาตใจซ่อมนะแต่โอ้บ่าเวิร์กเฮ้ยเอามือก็ได้ป่ะ <laughs> มันจะมีใครได้กินตัวเพราะแน่สูมีก็จีนนะเฮ้ยแป้กับไม้ตรงไหนมาเนี่ย <laughs> ต้องลองนะครับสูเจือค่าอย่างคือนะครับผมลองแล้วมาเราก็จะมาเตรียมครัวมันดีกว่านะครับอันนี้เป็นพริกนะครับมีพริกกับหอมเตรียมเนาะไข่มากเผ็ดก็ใส่นักบ่มากเผ็ดก็ต้องใส่นะครับเนาะและนี่ก็เป็นพริกหนุ่มนะครับเครื่องประดับประได้นะครับหลักๆมันอยู่ที่กินส้มเพื่อผมจะอยู่ที่พริก <laughs> อันนี้ก็จะเป็นต้นหอมนะครับใส่ให้มันมีสีสันมาได้สมจะกินกันนะครับเนาะโอเคแล้วก็ให้มาเตรียมไข่นะครับหนึ่งฟองนะครับบะป๊อบะอิ่มแน่นอนนะครับสองแกนนะครับใส่ไปเลยแล้วก็ตีไข่โบ๊ะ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 นะครับตีมันให้มันเข้ากันเปาะนะครับบ่ต้องให้มันเป็นปวกนะจ๊ะนะครับต่อไปก็มาตั้งหม้อแข็งนะครับบ่ต้องมันฮ้อนล้ำฮ้อนเหลือแล้วใส่น้ำมันลงไปนะครับแล้วก็จะเอาพริกกับหอมเตรียมนี่ครับบุบไปตะกี้นะครับลงไปผัดให้มันหอมนะครับถ้ามันเริ่มแตกเบาะแบะเบาะแบะนะครับก็จะเอาจิ้นส้มใส่ลงไปเลยนะครับผมบอกเลยนะครับว่าการผัดจิ้นส้มหรือว่าข้าวผัดแหนมอย่างกระจ้างเด้อนะครับจิ้นส้มมันนึงตีดหม้อขางสูมันต้องมีวิธีที่มันจิ้นส้มมาตีดหม้อขางนะครับเนาะนอกจากว่าจะใช้หม้อขางจีนแล้วเผาไม่แหกมันนะอันนี้ก็จะปรุงด้วยซีอิ๊วขาวสองจึกนะครับผมแล้วก็จะเป็นซอสหอยนางรมสองจึกเกิงนะครับผมแล้วต่อไปก็จะเป็นนั้นอย่างก็ซอสฝาเขียวเนาะเขาก็จะโกนโกนโกนให้มันเข้ากันก่อนนะครับแล้วก็เติมวัตถุดิบต่อไปเนาะซอสฝาเขียวสองจึกเหมือนกันนะครับประมาณนี้เลยแล้วก็จะเป็นนี่เลยนะครับไข่เนาะใส่ลงไปเลยนะครับเขาก็โกนโกนโกนแรกๆมันก็จะแจ๊ะแจ๊ะนั่นนะส่วนนั้นผมต้องมาสะดุ้งนะครับผมมันก็ตีดมะขางนิดหน่อยนะครับครับ <coughs> เอ้ยสมัครสูเอ้ย <coughs> เขาก็ผัดไปเรื่อยๆเลยนะครับผมจนกว่ามันจะเริ่มแห้งนะครับเราไปเติมพริกเติมต้นหอมเนาะผัดผัดผัดให้มันเข้ากันนะครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะสุนเนาะมันต้องไปใส่ผงปรุงรสตาลุงแดงเกี๊ยวเมี่ยงแล้วนะครับผมเพราะว่าจิ้นส้มมันมีรสชาติของมันอยู่ละเนาะแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับผมดูน่ากินขนาดกี่ข้าวเจ้าฮ้อนๆสูนะครับถึงเวลาสมควรนะครับผมเขาก็จะมาตักใส่ถ้วยนะครับใส่จานกับเจใส่ถ้วยนะครับใส่เข้ามาเลยนะครับปั๊บ หอมนะครับผม <laughs> ปะหอมแล้วกับนี่นะครับแล้วก็ on top ด้วย coriander นิดหน่อยนะครับมาถึงเวลาสมควร everybody ยอกนะครับผมยังใจหมาปะปอคอมกันเถอะ <laughs> ใครแค่ลองว่ามันคืออะไรนะผมแนบลิงก์ไปให้นะส่วนเนอะคือแต่นะครับผมถ้ามันแบบดีผมมันแนะนำนะผมบอกเลยนะจ้ามันต้องคือแต่แต่นะครับ